เฮียเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยอย่า อ้าวแม่มึงล่วง ทุกคนครับสวัสดีครับโอ้โหเราก็จะหายห่าง หายก็เกมนี้มานานนะโอ้โหหลังที่เล่นมาเกือบเดือนหนึ่งได้มั้งทุกคน ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสียงเกมไปไหนวะ ช็อตเตอร์ ออปชั่น อ๋อเสียงเกมไอ้เหี้ยลืมเปิดตรงนี้ ทุกคนมาจากต่อตรงนั้นเฮ้ย เฮ้ยเฮียเฮ้ยอะไร พ่อมึง เฮียเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยอย่า อ้าวแม่มึงล่วงเอา คุยอะไรอ่ะมาดิ มาดิ เฮ้ยแล้วกูจะรอดยังไง รับฉันสักวันโนด เชี่ยมันรอดไงวะ เฮ้ยเฮียแม่งจะรอดไงวะทุกคน ไอสัตว์อัดคลิปปุ๊บแม่งเจอเลย เฮ้ยกดอะไรวะเฮ้ยกดอะไรไม่ได้เล่นมานานกด F ป่ะใช่กด F มาดิเขากูกลัวไอ้อ้วน คิดว่ากูกลัวมึงเหรอมาไอ้เหี้ยมา เปตูมาดิ Come on เมซัมมิกพ่อมึงสิ้นเหรอพ่อมึงสิ้นเหรอ ไม่มีทางที่จะจับกูได้หรอกกู เฮียเฮีย ควายไอ้อ้วนเลย เปล่าเปล่า เชียบ อะไรวะ เฮีย ไม่เอา อะไรวะ ฮัลโหล เฮ้ยสัตว์ ไอ้เชี่ยไงต่อวะ ต้องทำไงอะ ทำไงวะเนี่ย อะไรวะ คอสเพลง turn off to God ไม่ใช่เหรอ ทำอะไรอ่ะ กด E ป่ะ เฮ้ย เพลงขึ้น เฮ้ย อ๋อถังไอสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไม่มีคนหรอก กูไม่ใช่คน ไอ้เท่โคตรดังอะ เช็คชี้ก่อน กดอะไรวะ ลืมละ กดแม่งทุกปุ่มอะ เฮ้ยพ่อมึงอะ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยคิดไงบ้างครับ <laughs> ไอ้ยี่นี่วนอยู่แถวนี้อย่างเดียว ไม่รู้ต้องไปทางไหนดิ เฮีย พื้นปูนอีควาย ต้องไปทางไหนอ่ะ ไอสัตว์เมื่อกี้เหงื่อตกเลยอะวิ่งหนีเมื่อกี้ คนเขา เฮ้ย ทางไหนวะ ไม่ฟงไม่เฟงเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยพ่อมึงสิ้น เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก แล้วมึงอะ ได้สัตว์ เพลงคืนนี้คุยเอ้ย สัตว์มึงอย่ามาบังคับให้กูมาทางนี้ มึงเอาไว้นะเผื่อถ้าดังขนาดเนี้ย What the fuck มีคนปะวะ มึง เฮ้ย ฮัลโหล ใครครับ แม่งเอ้ยเมื่อกี้ตรงนี้เฟรมก็ขึ้น เฮ้ยเอ้ยเราเหมือนคนโง่แล้วเลยกูอะ อะไรวะ มึงจะเรืองแสงหาพี่มึงเหรอ เดินปกติก็พอแล้วไอสัตว์แม่งคานโคตรดังเลย พลันลูมเพนลูม ใครสอนมึงเนี่ยใครสอนมึงให้ปิดตัวดัง มองหาที่ทางไล่ก่อน กูว่าเปิดปุ๊บแม่งเจอแน่เลยวะ แบตเตอรี่ไอ้เหี้ย โอ้โห เฮ้ย ก็มาดิ มา คุยอะไรอ่ะ หลบสิไอสัตว์แล้วกูจะวิ่งยังไงอ่ะ หัวดอ เดี๋ยว อ๋อ save เกมแล้วโอ้โหทุกคน จบ part ไปเพียงเท่านี้ครับผม เชี่ยแม่งโคตรยากเลยสัตว์กูจะผ่านไงวะเนี่ยสัตว์หัวขวด